ขอบคุณคุณนาเดียด้วยอ๋อพี่นาเดียขอบคุณนะครับ
ขอบคุณกวางด้วย
ใคร
มันมีช้างมีกวางไหม
คะ ทะวันวัน ขอบคุณแม่ล่าด้วยนะครับผมครับ มีแว่นด้วย แว่นเราทำไงถึงได้ขึ้น อะไรนะคนเก่งขอบคุณครับขอบคุณคุณแอปเปิล
โอ้
วิฮอก
ผ้าขี่ไปเที่ยวเส้นทางแน่รถตุ๊กตุ๊ก
ในสร้างขี้สร้างไว้เส้นทันวะวันนี้โอ้
ขี่สั่งเส้นทันอะ
ยชีวิต นอนกี่โมงครับวันนี้แต่ก็เพิ่งตื่นก่อนออกมาครับพ่อกินยาแก้เขาเรียกยาแก้บวมลด
แค่เสียง
แก้เสียก่อนลดบวม ลงไปก็เลยหลับ ขอบคุณคุณย่ามีหง
เรียนวะ
ยามิฮง อ๋อเขาเปิดบริษัทมอไซค์หรือเปล่า ยามิฮงแบบ
ไม่ใช่ขอบคุณพี่สายด้วยนะครับเร็วๆ
<laughs> อี้ฮงกึ่งอะไรที่แบบตามร้านในอำเภอเงี้ย
ไม่ใช่พี่เขาชื่อยามิฮงไม่ใช่
รอ
นี่ขอบคุณคุณหมอพี่ตุ้นนุ้ยด้วยนะคะเฮ้ย
เอาเอา อย่า
อย่าเดินเข้ามาเดี๋ยวไปเดี๋ยวไป
อย่าไม่ เลยนะ
เดี๋ยวไป
ไอ้ยิบสิ
ไม่เห็นไม่เห็น
ขอบคุณพี่ สุทัตรา ขอบคุณครับ
พักเหรอคะ
ครับเซ็นเหรอเซ็นแก้วเหรอมา เย็น
เนี่ยพูดคำไม่สุภาพ
น้องเย็นเอามา
ขอบคุณพี่
อ้าว
ศิรินภาครับ
อ๋อแก้ว
โอ้ผมยาวแล้ว เฮ้ย นี่ไง
ไม่ใช่ไม่ใช่โอ๊ยผิดทาง
ฮะ
ไม่เมื่อกี้นี้กล้องมันไม่ไปทางนั้นแล้วยกขึ้นอีกไม่ใช่อุ้ยไก่แล้ว
อ๋อ เฮ้ยเห็นไหม มัน
วิ่งมา
ก็อยู่เป็นเนาะ
ทำไมไม่วิ่งออกไป
เอาห้ามเด็กอายุไงห้ามเด็กอายุแหม
มันวิ่งปุ๊บกับมันคานอ่ะ
เอาก็พาจะได้ไม่เห็นไง
เอา
เขาว่าเอ้ยเขา
ปากกา
เอาเขียนให้
TikTok ก็บอกว่าเอ้ย TikTok คุณทำร้ายเด็กหรือเปล่าเด็กนอนคานตรงนั้นน่ะเดี๋ยวก็โดนอีกประมาณ30
ไม่มี
วิ ฟิลเตอร์สวยๆมีไหม
เอา
เอา
โอ้มีวาดรูปอะไร
เราต้องแลบลิ้น
ส้มหนึ่ง
แบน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 
เอ้ยพูด
เดี๋ยว
ขอบคุณ
อะไรนี่
ไม่ข่าวว่า
พี่ทุ
เฮ้ยเดี๋ยวยินจะวิ่งเหมือนยีชีบ้าง
นเม็ด
ขอบคุณเราตุ๊กตุ๊กกับพี่สายขอบคุณพี่ทุนเม็ดด้วยนะครับ
พี่บ้านเองเรา พี่บ้านเองจะวิ่งเหมือนยีชีบ้าง
เอียน มันเลยไปแล้วมันเลยไปแล้วไป
เอ๊ะไม่เลยหรอกยีออกจากหน้าเมฆ
เลยแล้ว ไปเลยเนี่ย
วันนี้คือเป็นปวด อืม อืม อืม
เอา
อาจารย์
อืม
สอง
น้องยีนไปแล้ว
เฮ้ยแบนแล้ว
ขาขาขานั่น
โอ้ อันนี้คือมันกระโดดมาเต็มๆ
ระวังขา
คือ
เขาความรุนแรงไง
เฮ้ยระวังแบนนะ
โอ้
โดนความรุนแรง
นี่แล้วมันโดนความแรง ขอบคุณคุณยุ้ยนะครับขอบคุณคุณพระแฟงด้วย
เอ้ยทำไมเขาถึงให้ใส่แว่นให้เราได้
ไม่รู้อ่ะ คงไม่ตายเพราะขาตายเพราะยีนทับเนี่ยครับ
แม่ยินเห็นขาแล้วไม่ทับขาทับตัวแทน
เอาระวังเสื้อถกเอาแล้ว
เสื้อถกอะไร
แกะของ
อ๋อ เดี๋ยวดึงเสื้อให้
ต้องรอ ไม่ใช่
ยังวางหมดหรอ
ขอเสื้อ
นวดดิคุณแม่
คุณแม่สวัสดีครับ
โอ้ยโอ้ย
คุณแม่ของรอสองเข้ามาแล้วเย็นเย็นเย็น
อะไรนะ
ของรอสองเข้ามาแล้วบอก
ต้นเลย
ของเราสองอะไรคะ
ของถึงมาจากงานเลย
รถตู้
มานานแล้วไม่ใช่เหรอตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วนี่
เอาไปลงไหนวะ แกไปลงไหน
หายไวๆนะครับน้อง
เอา
ของขวัญแว่นเอาน้องแยม
มานี่แล้วมานี่แล้ว
น้องแยมมาแล้ว
ผู้ต้องหา
มันมาอีกแล้วน้องยิน
ตายตายตาย
นี่แหละน้องยินหน้านี้แหละมันจะโดนแบน
เอาทำท่านี้งั้นน่ะ
โอ้ย
โอ้ยเอา
ชีวิต
เสียง
เอาน้องแยมเข้าได้
เฮ้ยเขาใส่แว่นให้เราได้ไงวะ ใส่แว่น
ขอบคุณครับขอบคุณน้องคุณน้องน้อยนะครับสำหรับต้นตุ๊กตุ๊กนะครับ
อะไร
น้องออฟผู้โดนกระทำเอ้ามือน้องแยมเขาจะรู้ไหมเนี่ย
เออ
โอ้ย
เอ็นดูจังเลย
เฮ้ยยามโผล่มือมาดิ
อ๋อขอบคุณช้างจากพี่สายเลยนะครับเอ้าไปทำนิ้วอะไรนะ
เอา โผล่มือมาไง
เอาน้องออฟ
แต่ละคนโอ้
โอ้
ปวดหัวให้
มาเยอะเด็กๆมาเยอะ
โอ้ยแม่บริษัท
มาเยอะเลย เด็กๆก็ไปทำการบ้านได้เลย
เด็กน้อยมา เด็กน้อยมา
เด็กน้อยมาเยอะมาก
เด็กน้อย
เฮ้ยเกิดการแกล้งกันเกิดขึ้น
ขอบคุณครับขอบคุณคุณสมตุ๊ก
เราแกล้งเขาอ่ะพี่ออฟแกล้งพี่บายอ่ะเดี๋ยวยีจะให้ดูอีกรอบหนึ่ง
เฮ้ยพอแล้วไม่เกี่ยวนะ
เด็กๆแล้วทำอะไรอยู่นี่
เด็กๆหนีไป
เด็กๆ
นะเนี่ยอย่าทำให้พี่บอกอย่าทำให้โดนแบนนะ
อย่าเข้านะ
โอ้ย
ดูรอเลยทำแบบนี้
โอ้ยขอบคุณคุณครับคุณอะไรเมื่อกี้คุณตุ๊ตุ๊
ทุ
จะไปแบบเดิมแล้วนะคะ
เฮ้ยมีเสียงเด็กด้วย
เอายิน
เกือบเป็นตาย
อู้ตายค่ะ โอ้ยสิเศร้าไงบ้าง
อยู่ตรงนั้นดีกว่า
ไปไปไป
มีเสียงเด็กด้วยเหรอ เสร็จแน่บอกเลย
เรียนไปเรียนมาสิแบนอีหลี
ปิวแน่นอน
ขอบคุณครับคุณสวรักษ์ด้วยนะ
ไม่เกี่ยวนะ
พี่ปายคะขาพี่ปายเป็นไร
เป็นขาแพงนะอยากจะไปจับมันนะ เดี๋ยวออกไปไกลๆนะ
ขาแพง แปลว่าอะไรคะขาแพงเหรอ
ค่ะพริก
ขาพลิกขาพลิกอ่ะ
เข้าได้เลยใช่ไหมโอเค
เสียงเด็กจะเข้าได้ไหมเนี่ยเสียงเด็กจะเข้าได้ไหมเนี่ย
เฮ้ย
โอ
เพราะว่าเสียง้ของพี่สอน
ย ตายแต่ละคน
เด็กเต้นเด็กจ้าเด็ก
ก็
บัดนี้เสียงออฟเนี่ยมันสิแบบ
โดนแน่ๆ
พี่ไปโดนแน่ๆไหนไม่ทำนะ
บีบไหมครับบีบวะ
โอ้ขอบคุณร
อ๋อโอเค
ถยกล้อครับจากพี่น้ำฝนด้วย
ขออนุญาต
โอ้ขอบคุณช้างนะคะจากคุณนุแนน
อ๋อ
60นะครับ ขอบคุณคุณตุ๊กตริกตุ๊กตริกเอ้ยคุณทำเสียงอะไรเนี่ย
อื ม นวดไงมันรู้สึกดี
โอ้ย ดูหลายกระทงเลยนะเนี่ย
โดนอะไรก็ต้อง
อันนี้โอ้ยเอาหน้าไปใกล้ๆเขาจะได้ไม่เห็นว่าเป็นอะไร
เฮ้ยโดนแน่ไม่เกี่ยวนะ
พี่บายน่าจะเหมือนทุกคนเลย
ยัมมี่พูดทลายติ๊กต็อก
ขาดีขึ้นแล้วนะครับไอ้ยิปซี
อะไร
อย่างนี้
โดนแน่ๆ
เซ็ตแท้
ของพี่ปายจริงๆนั่นน่ะ
อื
ขอบคุณคุณแพทราพร
ม
ถ้าเกิดเดินมาอย่าโทษน้องนะ
ก็ TikTok พี่เป็นคนรักเด็ก
อืม
พุบไปอีกโอ้รักจริง
วันนี้เป็นวันของเด็กๆออกไป
พี่ปายตรงนี้หนูเป็นอะไรหรือเปล่า
ขอบคุณครับขอบคุณคุณสมเล็ก
พี่ปายตรงนี้หนูเป็นอะไรหรือเปล่า
ขอบคุณคุณไอโมด้วยเป็นไรคะ
ตรงนี้เป็นอะไรหรือเปล่า
นี่ไงดื้อไงไปเข้าห้องน้ำก่อนขอบคุณคุณเฟิร์นสมัย
อะไรอ่ะ
อืม
เป็นไรอ่ะ
คอนเสิร์ต
ๆเอา
เรือมาให้ชื่นใจเจอกันที่ค่ายครับเจอกันครับ ขอบคุณคุณดาวอ้าวมือหนึ่งเยี่ยมมาแล้วมือหนึ่ง
เอามือพี่ปายแทนก็ได้วะ
คอนเสิร์ตขอบคุณคุณออย
อื ม
โอ้มาหมุนน่ะน้องเยมมีคนเอามาหมุนให้น้องเยมแต่ไม่ต้องดูไม่ต้องดู
นั่น
ขอบคุณพี่สายเลยนะขอบคุณแม่ล่าด้วยครับรถตุก
ยังมีนวดมือหน่อย
ๆขอบคุณคุณ NCPA
ยังไม่เห็นนวดดีเด้
รถตุกๆหลอกใช้เด็กนะ
ไม่ได้หลอกนวดดีจริงๆ
ขอบคุณคุณบัตเตอร์ด้วยนะครับ
อยู่บ้านไง
โอเค
อืม
อยู่หน้าบ้าน
หน้าบ้านเหรอ ตายแล้วโอเค
โอ้เบิงอย่างอีกแล้ว
ขอบคุณคุณเตะ
ไปแล้ว
เอาขากระเพกออกจากเครื่องก็ดีแล้วเนี่ย ขอบคุณคุณ
หลากคนขานมาได้ก็ดีแล้วนี่
ขอบคุณคุณนุชแนนด้วยนะ ก็สวัสดีคุณแม่นะคะคุณแม่มาแล้ว
สวัสดีค่ะ
กินกล้วยเหรอ
พรุ่งนี้เจอกันที่ไหนคะคุณแม่
สวัสดีค่ะ เจอกันเสรีภาพชลบุรีค่ะ
อ๋อเจอกันนะ
ใครใครไปตุ๊กตุ๊กอ่ะ
ใครไปตุ๊กๆแล้วขอบคุณนะคะขอบคุณครับ
เออใครไปตุ๊กตุ๊ก จะขี่ช้างไปอ่ะ
เอาอย่า <laughs> เดี๋ยว
อืม
ขอบคุณคุณ ซอตุก
เสียบท้อง
มีคนบอกให้ผมปิดไลฟ์เถอะมันจะโดนแบน <laughs> ขอบคุณคุณแต๋วนะครับ
ไปไปได้หน่อยไปไปเลยได้หน่อยอ่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณพี่ตุ้ยนุ้ยนะคะพี่ตากล้อง ลูกโพสอะไรอ่ะ ขอบคุณพี่ชายชายด้วยนะคะมาหมุน ขอบคุณน้องฟิล์มคอนเสิร์ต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 
จริงจริงแล้ว
ครับไอ้ไหมขอบคุณคุณแพมมี่
โอ้ย
ชอบบรรยากาศแบบนี้บรรยากาศที่น้องออฟโดนนวดนี่เหรอครับ
ใช
ขอบคุณคุณยามี่ด้วยนะขอบคุณพี่ตัวเล็กนะนี่ครับ
่ ขอบคุณนะครับ
อ๋อพี่อะไรนี่
คุณจะว่างอีกวันไหนอีกนี่
ทูดู
ไม่ให้เป็นสารอีหยัง
กลับมาไอ้สิงห์เกมโชว์เหรอ
เซนเกม
วันนี้เป็นวันที่ว่าง ทั้งหมดเลยนะ
ขาผมแพงไงผมก็เลยเก็บบ้านไม่ได้
อืม
คนกว่าผมจะเอาตัวผมออกมาได้ไปโรงพยาบาลมันยากนะ
งั้น
ขึ้นในยังวะ ลงบันไดโอ้
ไป มันเจ็บอีได้หมู่บ้านนั่นของคุณคุณจะทามาที่แรกที่เราอยู่ออกจากสนามก็ยังไม่ปวดเท่าไหร่ใช่ไหม
ใช่
พอออกมาแล้วรู้เรื่องเลยหรือเป็นเพราะเราอัดเพลง เป็นเพราะอัดเพลง น้องแก๊ปเป็นโรคอะไร เดี๋ยวแก๊ปเป็นอะไร ข้อเท้าผิดกำลังหายครับ
คุณลองบอกสิว่าผมเม้นคำว่ากลับบ้านเราเนี่ยมันคืออะไร
กลับบ้านเรา ทำไม
เห็นไหมคุณเห็นผมเม้นไหม
คุณมาเม้นลูกผมเหรอ
นานแล้วบอกว่ากลับบ้านเรา
แล้วคุณไปเรียกผมกลับบ้านทำไม
มันเป็นคำที่เราพูดกันเล่นกันนาน
อ่า
ก็มีคนบอกว่า รีบไปกลับบ้านทำไม
ก็ต้องเอาเขาเหงาเขาอยู่บ้านคนเดียว
ไม่ตอนนั้นทัวร์คอนเสิร์ตนั่นแหละคนละที่ โอ้มันคือขั้นว่ะ
ผมขึ้นคอนไหวเดี๋ยวจะไป
แค่อีหยังระบาด
ผมเอาหนวดเกาไง
อ้าว
ลูกโพสอะไรอ่ะขอบคุณช้างครับจาก
แล้วมันก็ขั้นยาวไว้บ่นี่
ไปล้างออกก่อนไปล้าง
พี่คิมมี่ด้วยนะครับ
บ่มันขั้นอันนี้หรอวะ
ขั้นยัง
ขั้นพื้นไอ้โซฟาเนี่ย
เอาไม่ใช่ผมก็จะคันด้วยเหรอทีนี้
โมแม่นดอก
นุกอยู่ไหนเนี่ย นุกขึ้นไปซ้อมดนตรีอยู่นะ ขอบคุณพี่กระป๋องแป้งด้วยนะครับ ใครด่ามาอะไรเนาะ เดี๋ยวนุกน่าจะซ้อมเสร็จน่าจะลงมาแล้วขอบคุณคุณไอโมด้วยนะ สวัสดีพี่พราพรนะครับขอบคุณครับ ขอบคุณพี่บีครับ เครียดในเฟรมคืออะไรอะ น้องแนน
เอา
เดี๋ยว
คุณนุกมาแล้ว
ออกมาแล้วเหรอ
เขาจะโอนอัวคุณผมบอกเลยถ้าคุณไม่ปิด เฮ้ยมาแล้วมาแล้วไอ้นุกมาแล้ว
เอ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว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 คุณมานี่สิขอบคุณคุณคิมมี่นะครับ คุณเป็นอะไรคุณไซไซขอบคุณคุณไซไซ21ด้วยนะครับ คุณเป็นอะไรคุณเป็นอะไร
อะไรนะ
คุณเป็นอะไร คุณเครียดอะไร
ไม่เอาที่ผมโพสต์น่ะเหรอ
ขอบคุณแม่อ้อยนะครับขอบคุณคุณเล็ก
ไม่คืออ่ะเดี๋ยวผมจะพูดเลยตอนนี้ ผมโพสต์ไปแล้ว
มา
ผมจะอธิบายเลยคือ ผมเพิ่งมารู้จาก
มันเป็นตุ่ม
ผมเพิ่งจะมารู้ข่าวเมื่อกี้
มา
คือ มีพี่ๆมาบอกแหละว่า มันเป็นดราม่าที่ผมโพสต์รูปเมื่อเช้าเมื่อเช้าไม่ใช่เมื่อเช้าหรอกก็ประมาณเที่ยงแต่ว่าผมเพิ่งตื่นตอนเที่ยงไง แล้วผมตื่นว่าผมก็เห็นรูปผมก็เอารูปผมกับน้องผมกับพ่อผมมาโพสต์
ใช่เราเพิ่งตื่นตอนเที่ยง อืม
แล้วทีนี้ผมก็โพสต์ผมก็ไป ผมจะเป็นประจำผมไม่ใช่เจ้าแคปชั่นหรอกเพราะผมจะชอบไปเอาแคปชั่นใน Google คือทุกคนร้อยทั้งร้อยก็เป็นแบบนี้
เอ้ย
ใช่ผมเหมือนกัน
คุณพูดให้เวอร์คัสหน่อย เอามาจากทวิตเตอร์
Google นั่นแหละเข้าไปแล้วก็เข้า Google แล้วก็เข้า Twitter
<laughs> โอ้ย
แล้วทีนี้ผมก็ไปก๊อปปี้มาผมเห็นอันนี้มันโอเคคือมันเป็นผู้ชาย3คนไง
อืม อืม
มันไม่มีแม่ไงผู้ชาย3คนมันก็คล้ายๆว่าจะโพสต์อันนี้จังน้อย
อืม
แล้วผมก็โพสต์แล้วทีนี้ผมก็โพสต์แล้วผมก็ทิ้งไป คือทั้งวันเนี้ยผมก็อยู่กับออฟอยู่กับคุณถูกไหม
อ่า ครับ ใช่
แล้วทีนี้ผมเพิ่งมารู้ข่าวเมื่อกี้ เหมียนเขาบอกว่าเขาจะจับประเด็นไปโยงใส่กับพี่
ประเด็น
FC คนหนึ่ง
อืม
ซึ่งว่าไปโพสต์เหมือนกัน
อ่า
แล้วผมก็ไม่รู้ว่าเขาไปพูดอะไรต่างๆนานาหรือเปล่า
อ่า อ่า
ตุ้มๆอะ
ทีนี้ผมก็เลยน้อยใจว่าทำไมเขาถึงเชื่อมโยงไป
อย่างวะ
โทษครับ
แบบนี้ ใช่ไหม
อ่า
ผ
ใช่
มน้อยใจมากเลยนะว่าทำไมเขาถึงเชื่อมโยงแบบนี้เขาผมไม่ได้เป็นคนดีในสายตาพวกพี่ๆเขาเลยเหรอ
อืม
คือพี่ๆก็จะไม่คิดหน่อยแล้วว่ามันจะเป็นเรื่องที่บังเอิญเขาก็ไปเอามาเหมือนกันผมก็ไปเอามาเหมือนกัน
ใช่
ถูกไหมคุณว่า
ก็บางทีแคปชั่นมันไม่ได้มีเยอะขนาดนั้นเนี่ยครับแคปชั่นที่มันอัปเดตล่าสุด
ใช่ แล้ว
เราก็
บางครั้งอ่ะแคปชั่นผมไปเอามาเหมือนน้องผมทำไมพี่เขาไม่เอามาเป็นประเด็น
อ่า
ผมกับน้องผมก็แคปชั่นก็ไปเอามาในเน็ตเหมือนกันบางครั้งก็ซ้ำกันบางครั้งทำไมพี่เขาไม่เอามาทำไมไม่ไปกดแชร์ว่าเอ้ยแคปชั่นเหมือนกันแล้วทำไม
อ่า อืม
กับพี่ FC คนนี้แล้วอีกอย่างหนึ่งคือนุกก็ อยากจะให้ เขา ไอ้ save พี่ FC คนนี้นำเพราะพี่ FC เขาก็เป็นผู้หญิงเหมือนกันเขาก็เป็นคนคนหนึ่งถูกไหม
ใช่ครับ
นั่นแหละไม่ใช่แค่พี่ FC คนนี้หรอกหลายๆคนนะครับผม
อืม
ก็จะไม่คิดว่าเป็นเรื่องบังเอิญหน่อยแล้วก็เลยน้อยใจ
อืม
ผมก็เลยไปปรึกษาพี่ออนเมื่อกี้ว่าโอ้ทำไมเขาไม่คิดว่าผมเป็นคนดีหน่อยเหรอ
อ่า
หรือว่าจะคิดว่าผมแบบเป็นคนหนาไวล้างหลอกบอกนั่นสินะ
อืม ไอ้ก็ฝากหน่อยนะครับ ก็ส่งกำลังใจให้คุณนุกธนดลนะครับ ก็อย่าคิดมากนะ
แต่ถ้าผมพูดแล้วผมพูดไปอีกเลยได้ไหม
ก็ พูดครับเชิญ
ครับ อันนี้คนดูเท่าไหร่ครับ
33,000ครับ
33,000ครับผมก็จะพูด
เบิ่งว่ะ
นะครับ
ครับ
มันก็อันนี้คือกระแสดราม่าวันนี้ใช่ไหม
ตุ่มนี่
ครับ
และที่ผ่านมามันก็อย่างที่ทุกคนรู้ว่ามันมีกระแสดราม่า
มันคันขึ้นมาข้อยก็เลยเอาหนวดเกา
ครับ
อีกหนึ่งอย่าง
มันก็ยาวเลยบัดนี้
ที่เอาลง Facebook เต็มเอาลงอะไรวะเอาลง
บ่
TikTok เต็มเลย
TikTok ครับ
เอาหามัน
คือเรื่องแฟนเก่านุกบ้างเรื่องคนคุยเก่านุกบ้างนะครับผม หลายๆคน ที่ว่าที่ไม่เห็นนุกออกมาพูดนะครับผมเนี่ยเดี๋ยวนุกจะบอกมือนี้เลยจริงๆนุกไม่อยากพูดด้วยซ้ำเพราะว่าหนึ่งคือมันเป็นอดีตไปแล้ว
อืม ครับ
คือมันผ่านมาแล้วนะครับผมเราก็ต้องให้เกียรติเขาด้วยนะครับผมก็ไม่ที่อยากผมก็เป็นผู้ชายแหละแล้วก่อนหน้านี้ผมก็เป็นผู้ชายคือเป็นผู้ชายคนหนึ่งที่ไม่ใช่ที่จะดี
อืม
ดีเลิศเลอ perfect
นุกชาลา
ใช่นุกใช้ลาที่ไม่ใช่จะดีมากขนาดนั้นที่จะ
อืม
อยู่คนเดียวนะมันบอก
อ่าใช่
ในธรรมชาติของผู้ชายมันก็ต้องมีคนคุยถูกไหมครับพี่อิว
อืม
มันก็ต้องมีคนคุยมันก็ต้องมี นั่นแหละนะครับผมแต่ก่อนหน้านี้ที่นุกบอกว่านุกโสดมา7 ปีเอ้ยที่นุกกูมาแล้วนุกโสดมาใช่ไหมโสดมา
อืม
แต่ก็โสดมาจริงๆแต่อันนี้คือก็นุกคุยครับผม
อืม
<laughs> นุกคุยแล้วทีนี้ก็ นุกก็มีความคิดอีกหนึ่งอย่างคือ นุกยังไม่มีเงินที่จะสามารถที่จะเลี้ยงใครได้
อืม
แล้วนุกก็เลยกลับมาคิดกับตัวเองว่า มึง เงินเดือนมึงเนี่ยมึงยังมีไม่ถึงหมื่นเลยแต่ละหมื่นมึง ยังจะมีมึงยังจะ
เออ
ไปคุยกับคนอื่นแล้ว
ไม่แต่เท้าความก่อนก็คือพวกเราแก๊งพวกเราบางทีมันจะไม่ค่อยมีแฟนกันเท่าไหร่ครับมันจะมีแค่ประมาณเป็นพวกคนคุยเพราะว่า
ใช่ ใช่อ๋อ
สถานะของเราแค่เรากินตอนนั้นเรายังจะไม่ค่อยมีเงินกินกันครับ
ใช่ครับขนาดเงินกินตัวเองยังไม่มีเงินกินเลยแล้วนุกก็เลยกลับมาคิดว่า
อ่า
แล้วนุกก็เลยกลับมาคิดว่าทำไม กูต้องไปบอกกับเพื่อนแล้วที่นี่เพื่อคบเพื่อในอนาคตคบกับเขาเนี่ยเอาเขามาลำบากนำมึงสินะ
อืม
เขาพูดอะไร เขาพูดอะไรตกเอาเขามาลำบากนำมึงสินะนุกก็เลยคิดแล้วนุกก็เลย มาปรึกษาพี่สิงห์กับพี่ออนว่าเนี่ยนุกพี่สิงห์กับพี่ออนก็เลยแนะนำว่ามึงก็ทำงานก่อนมึงก็ทำงานก่อนหาเงินให้มันได้ให้มันมีเงินเดือนหลายๆพ่อสิได้เลี้ยงเขาก่อนจังค่อยสิคิดเรื่องผู้บ่าวผู้สาวมึงเห็นบ่ซั่นที่มึงอั่นโสดมาตะกี้ที่มึงคบกับอิหยังสินะ
คิดหลายคิดหลายครับมันคิดหลายครับมันเป็นคนคิดหลายครับ
แมน
มันย่านมันบ่มีเงินเลี้ยงเขา
นะครับ แล้วที่นุกไม่ได้ออกมาพูดไม่ใช่เพราะนุกกลัวหรือนุกอะไรนะครับผมคือ
พูดไปก็เหมือนแก้ตัววะเขาว่าอีก
เราก็ใช่หนึ่งพูดไปก็เหมือนแก้ตัวแต่ว่านุกไม่ได้แก้ตัวแล้วนุกแค่อยากจะบอกพี่ๆทุกคนว่านะครับเราก็ควรจะให้เกียรติฝั่งนู้นด้วยนะครับผม ก็เราก็เคยคุยกันนั่นแหละนะครับก็เคยคุยเนาะคุณเคยคุยใช่ไหมไป
อืม
คุณเคยคุยแต่ก็มันก็ไม่ใช่อ่ะมันเคยคุยแหละที่นี่เฮากับในมุมหนึ่งเฮากับคิดว่าเฮาบ่มีเงินเลี้ยงเขาแล้วก็มันบ่ทันได้ถึงเวลาจังซี่นะ นุกก็เลยมาโฟกัสที่งาน นะครับอันนี้นุกก็บอกแต่ว่าทีนี้นุกก็อยากจะขอพี่ๆนะครับว่า อย่าให้มันเป็นกระแสอีกจังซี่นะนุกก็ค่อนข้างที่จะให้เกียรติทางนู้นด้วยแล้วก็นุกก็ไม่อยากที่จะพูดถึงด้วยนะครับผมเดี๋ยวมันสิเหตุให้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง
อ่า
มันบ่รู้สึกที่สิบ่ดีนะครับผมแล้วก็
แหม่ครับ
หลายๆอย่างที่มันกระทบนะครับ ครับ
ชัดเจน
นั่นแหละนะครับนี่แหละสิ่งที่นุกก็บอกก็ไปหลายเที่ยวได้ว่าไป ถ้าออกไปพูดเนี่ยมันสิจังใด มันสิเป็นจังใดจังซี่นะ
อืม
นั่นแหละนะครับนี่แหละสาเหตุที่บ่ออกมาเว้าคือบ่อยากให้ทุกคนไปขุดขึ้นมาไปบอกถึงมานะครับผมทุกคนในโลกนี้มีอดีตกันหมดถูกไหม
ยังไงก็
เออเราจะไปขุดมา
ใช่
ทุกคนในโลกนี้มีอดีตกันหมดครับไม่มีคนที่ไม่มีอดีตแล้วนุกก็ไม่ใช่ผู้ชายที่
อย่างวะ
ดีเลิศเลอที่จะแบบอยู่คนเดียวมาตลอดไม่มีแฟนมันเป็นไปไม่ได้ครับผู้ชายทุกคนมันต้องเคยมีคนคุยเคยมีแฟนมาก่อนนะครับ
ผู้หญิงเหมือนกันน่ะล่ะ
ใช่ ก็ทุกๆคนนะครับผมล้วนแล้วนะครับเพราะทุกคนเป็นมนุษย์อะล้วนแล้วแต่อันนี้ทั้งนั้นนะครับต้องเคยนะครับ
คืออดีต เอออดีตก็คืออดีตเอออย่าไปเอามาของเกี่ยวกับปัจจุบัน
อืม อดีตก็คืออดีต ครับ
แมนนะครับ
อดีตคือสิ่งที่เราแก้ไขไม่ได้ครับ
ใช่
แอลว่าแอลเลยบอล
นี่แหละนะครับ
เฮ้ย เอ้ยเขาพูดสาระคุณหรือคุณจะไปนวด
แล้วก็
ขอไป
แอลเลย
แล้วก็ย้ำเลยว่านะครับการที่เอามาพูดมันจะเป็นผลกระทบต่อฝั่งทางนั้นด้วยฝั่งทางนี้ด้วยนะครับไม่ใช่ว่าไอ้นี่นะครับผมนะครับก็ขอร้องพี่
ถึงนวด
FC นะครับผมเฮาเศร้าเว้าเนาะเรื่องที่มันเป็นอดีตไปแล้ว
เออ
อืม
นะครับผมเรื่องที่มันเป็นอดีตมันก็ บ่ควรที่จะมาเว้าดอกนะครับ
แมน
ก็เฮามาโฟกัสที่ปัจจุบัน
แมน
นุกปายทำงาน
อืม
แมน
นุกปายร้องเพลงบนเวทีดีกว่านะครับออฟไปออกงาน
อืม
แมน
ใช่โดยเฉพาะออฟแหละ
นก น้องต้มเล่นดนตรีเออแมนเออแมน
ใช่ใช่นะครับ
กูเกี่ยวกูเกี่ยวหยังวะ
เนาะเฮา ก็ทั้งสองคนแหละนุกไปด้วยนะครับก็ขอพี่น้องเลยนะครับผม
ใช่ครับยังไงก็
เรามาโฟกัสปัจจุบันดีกว่า อดีตก็เป็นอดีตแล้วก็จงจำจงอดีตมันก็ไม่มีทุกคนลืมทุกคนเขาก็ไม่ลืมหรอกแต่ว่า
ให้เป็นคู่สอนเขาซะ
เราจงจำใช่เราจงจำแต่สิ่งดีๆที่มันผ่านมานะครับผม
อืม ให้โฟกัสแต่สิ่งดีๆที่มันกำลังจะเกิดขึ้นนะครับถ้าไหนที่มันทำให้พวกเราทุกคนมันดูเหมือนมันจะทำให้เราคิดมากก็อย่าไปโฟกัสสิ่งนั้นให้โฟกัสในสิ่งที่อยู่ตรงหน้าและสิ่งที่เราเห็น
ใช่ ครับก็อยากจะบอกพี่ๆแหละ ก็ แต่ก่อนนุกก็ไม่ใช่ผู้ชายที่ดีเลิศเลอดูจากชื่ออะไรครับ
นกชายลาครับ ถ้าอยากฟังชื่อแก๊งเขาไหมล่ะครับโอ้ยขอบคุณช้างด้วยนะครับ
แก๊งอะไรครับ
แก๊งหำหวาน
ก็คุณก็ดูชื่อผมกับชื่อแก๊ง
แล้ว
มันจะโอ้โห
โอ้โห แล้วที่สำคัญผมเข้าไปอยู่ในแก๊งนี้ได้ยังไงผมก็ยังงงมากเลยครับ
นั่นแหละครับ ผมไม่ได้เป็นคนผมดึงคุณเข้ามาเอง
โอ้ผม อยากจะถามเหมือนกัน
ออกก็ไม่ได้นะครับ
แล้วคุณมาไลฟ์สดอะไร 2-3 รอบเนี่ย
สองสามรอบเลยผมทำ
เอ้าอะไร
ได้นะครับ
ของออฟจุดแบนไปแล้ว
ปาดคุณไปทำหอมถึงแบนตี
เขามาชดเชยให้เขาไลฟ์ขอโทษ
ก็ขอโทษก็ขอโทษ
อะไรนะออฟเขาทำอะไรของคุณถือแบน
ผม เขาเชิญน้องยามี่เข้าไป
เอาเด็กหน่อยวะ
ใช่
ตึ๊บไปรับ
ก็ว่านะผมก็ยังไลฟ์กับยอดผาอยู่ยังไม่จะโดนเลย
ก็
โอ้คนดังเนี่ย
โอ้โห
โอเคครับเดี๋ยวผมจะเอานี้ไปให้ยอดผานะครับผม
เอาเดี๋ยว แอร์ก็ขอบคุณครับขอบคุณครับขออนุญาตก่อนนะครับทุกคน สำหรับวันนี้ก็
เอาทำไมผมมาแล้วก็เลิกไลฟ์เลยล่ะ
ฝันดีนะครับ ใช่ครับ
เอาก็คุณไม่มีประโยชน์แล้ว
ฟาด
อันนี้ขนมต้มเพื่อนรักครับคุณพูดครับ ขนมต้มอะไรนะ
คุณไม่มีประโยชน์แล้ว
ขนมต้มสันขวานแบน
อ๋อ <laughs> ขอบคุณที่เชียร์ยาด้วยนะครับ
ขนมต้มสันขวานแบน
อ๋อเชียร์ยา
ไลฟ์ก่อนไลฟ์ก่อน ก็นะครับอย่าไปคิดมากมายนะครับบางสิ่งบางอย่าง มันเป็นวัฏจักรของมันเกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นอเวราหนตุ
อย่าไปท่องอย่าไป
โอ้ย
อย่างวะ
ท่องวันนั้นคุณท่องไม่ผ่าน
คุณกับผมไม่แหละต้องไม่ผ่านนะ
ขอบคุณพี่ชายาเขาโอ้ยช้างรัวๆเลยขอบคุณครับ ขอบคุณพี่ชายา 789นะครับ
วัดสั่งมาจากตัว สั่งมาจากตัว
ยังไม่อยู่แห้งยังไม่อยู่แห้ง
มาสั่งมาอีกอะ
อะไรชดเชยเขาเนาะ
ของครับของช้างของช้าง
แบ่งผมเนี่ยเด้อครับสั่งเด้อมาอีกแล้วสั่ง
อะไรชดเชยเขาเนาะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
อันไปผมจากสองตัวคือเก่าก็ดีคือกันเด้อครับเด้อ
ขอบคุณครับขอบคุณครับพี่ชายาเชียร์ยา
ต้มต้มต้ม ฟังจากปากเพื่อนเด้อ
เออ
หนีไป
หมกกล้วย เราผมฟังจากปากกูเด้อมัน
เอ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวมาอีนู่
เอ้ยเมื่อกี้มันติดไหม
อะไร
แว่น
เฮ้ยกลัวผีจังเลย
โอ้ยนี่
เอา
กูพี่เล็กด้วย
น้องต้มไปอันนี้ไป
อิหยัง
ไทยเอาโน้ตบุ๊กขึ้นไป
เอายังได้แล้วดิ ไปน้ำกันนี่มื้อนั้น
ไปบอกหยังผู้อื่นบอกเจ้าของนั่นน่ะไปไทยเอาไป
เอาแล้ว
รุดแล้วจังใบจำอยู่ไสบุ
รุดแล้ว รุดแล้วก็ไปกับมึงเหรอต้ม
ไก
ขอบคุณครับขอบคุณพี่เชอยาด้วยนะคะ 789 รถตุ๊กตุ๊ก
อีกอย่างหนึงมันก็บ่อยากเอาขึ้นดอกเพราะมันห่างแล้ว โน้ตบุ๊กห่างไปจำได้หลายก็ของข่อยเนาะ
อ๋อคุณพยาบาลรถ